สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แหม่ม อลิษาอดีตนางเอกคนดังยอมรับสภาพหลังธุรกิจล้มไม่เป็นท่าอดีตนางเอกคนดังแหม่ม อลิษายอมรับสภาพชีวิตที่พลิกผันหลังธุรกิจล้มไม่เป็นท่าซ้ำโรครุมเร้าไม่หยุดขอสู้ชีวิตช่วงบั้นปลายเปิดร้านอาหารตามสั่งผัดเสิร์ฟคนเดียวที่เชียงใหม่ลงมือทำทุกๆอย่างด้วยตัวเองเพราะยังไม่มีรายได้มากพอที่จะจ้างใครมาช่วยงานแม้จะต้องเหน็ดเหนื่อยเพราะอายุที่มากขึ้นและมีโรคประจำตัวแต่อดีตนางเอกสาวก็ยังคงมีรอยยิ้มและกำลังใจต่อสู้กับชีวิตที่เปลี่ยนไปแหม่ม อลิษาเปิดเผยว่าหลังจากธุรกิจส่วนตัวไม่เป็นไปตามคาดหวังและกลายเป็นหนี้ท่วมหัวทำให้เกิดภาวะเครียดจัดประกอบกับน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นทำให้รู้สึกเครียดมากขึ้นต้องกินยาลดน้ำหนักอย่างหนักแต่ก็ไม่ดีขึ้นในที่สุดกลายเป็นคนจิตตกนำมาสู่อาการโรคซึมเศร้าทำให้ต้องปลีกตัวออกจากวงการบันเทิงในช่วงชีวิตที่ต้องประสบปัญหาเรื่องหนี้สินและปัญหาสุขภาพทำให้ตัดสินใจทำอาหารขายซึ่งเป็นสิ่งที่ชอบและถนัดจนกระทั่งมีโอกาสเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่และได้เจอกับเจ้าของร้านกาแฟที่ใจดีให้โอกาสเช่าพื้นที่เปิดขายอาหารตามสั่งภายในร้านโดยคิดค่าเช่าในราคาถูกจึงตัดสินใจต่อสู้ครั้งสุดท้ายพาสุนัขชิวาว่าคู่ใจย้ายมาปักหลักขายอาหารตามสั่งที่นี่ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ซี นิว ไนน์ ไนน์ ขอบคุณครับ